ชีวิต ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงไม่เคยคิดจะฟ้องใคร การขอโทษไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่การขอโทษมันแสดงความจริงใจและความน่ารักในตัวเราออกไปมากกว่า ทุกคำพูด ทุกการกระทำมันมีค่า มันมีราคา และไม่พูดเยอะ เพราะทุกอย่างตีค่าราคาออกมาหมดแล้ว อ่าจริงๆอย่างที่เอ็มมี่โพสต์ไปเลยนะคะว่า ถ้าเป็นคนในวงการอ่ะตัวเอ็มมี่เองจะเป็นคนที่ไม่ฟ้องใครอยู่แล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายสิบปีที่แล้วมันก็ได้มีเรื่องกับพี่ๆนักแสดงเนาะสุดท้ายแล้วเราก็ขอโทษกันอ่ะ เราขอโทษกันเพราะเราคิดว่าวงการบันเทิงมันเล็กมากสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้กลับมาร่วมงานกันเราแค่ขอโทษกันแค่นี้มันทำไม่ได้หรอแค่นั้นเองค่ะสำหรับตัวเอ็มมี่ทุกครั้งที่เอ็มมี่ผิด หรือถูกเอ็มมี่จะยกมือขอโทษก่อนตลอด การขอโทษไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่การขอโทษมันแสดงความจริงใจและความน่ารักในตัวเราออกไปมากกว่า นี่คือสิ่งที่เอ็มมี่คิด และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าเอ็มมี่จะโดนถูกเขากระทำอย่างไงก็ตาม เอ็มมี่ยอมมาโดยตลอด ยอม ยอมเพื่อที่จะให้เขาหยุด เพราะเราหยุดแล้วแต่ทำไมคุณยังไม่หยุด จนมันมามีเรื่องหนึ่งที่เอ็มมี่ก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาด้วย เขาก็ไม่ควรที่จะเข้ามามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนั้น ซึ่งเอ็มมี่มองว่า ทุกคนหลายๆคนแม้กระทั่งพี่ๆสื่อมวลชนและใครก็หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยให้เอออภัยเขาไปเหอะ คือเราอภัยอยู่แล้วค่ะ อภัยอยู่แล้ว แต่ณวันนี้เอ็มมี่กำลังจะบอกน้องว่า ทุกคำพูด ทุกการกระทำมันมีค่า มันมีราคา และไม่พูดเยอะ เพราะทุกอย่างตีค่าราคาออกมาหมดแล้ว
อันนี้หมายถึงน้องคนที่หลาย ๆ คนเขาตีความโยงกันไป
เอ็มมี่ไม่รู้ว่าว่าว่าสื่อหรือใครก็แล้วแต่จะตีความไปยังไงว่าเป็นใครแต่เอ็มมี่ก็แค่บอกแค่นี้แหละว่าที่ผ่านมาเอ็มมี่ยอมเขามาโดยตลอด ยอมแพ้แม้กระทั่งที่ตัวเองยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เอ็มมี่จำได้ตอนช่วงนั้นเอ็มมี่ท้องแก่คุยกับน้องน้อยมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันทำและเราก็ดูแลเขามานะถือต่อให้เอ็มมี่ไม่ได้ดูแลก็จะมีพัชชี่มีฮันนี่มีทุกคนในค่ายดูแลกันอยู่แล้วนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้ ที่ผ่านมาเอ็มมี่หยุดเอ็มมี่ยอม ยอมทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้ผิดอะไรแต่ รู้สึกว่าทำไม มันถึงไม่หยุดมันทำไมมันถึงมีแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ที่ผ่านมาไม่เคยคิดจะฟ้องร้องกันแต่เอ็มมี่มองว่ามันเริ่มหนักมากขึ้นก็ก็ขอให้เป็นกระบวนการของกฎหมายค่ะเออคือจริงๆมันก็ไม่ไหวทุกตองแหละแต่ว่าเอ็มมี่แค่อดทนแค่นั้นเองค่ะคือบอกแล้วเอ็มมี่อยากเป็นเพื่อนกับทุกคนเอ็มมี่อยากเป็นพี่อยากเป็นน้องอยากเป็นอยากเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกับทุกๆคนถ้าเกิดว่า เขายอมที่จะเป็นเพื่อนกับเอ็มมี่แค่นั้นเอง
รอบนี้ที่เราไม่ยอมเพราะว่ามันมันหนักขนาดไหน
อ่ จริงๆแล้วเขาก็มันมันบางทีเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่ของเขาอ่ะก็จริงๆเอ็มมี่อยากให้คุยกับทนายมากกว่าค่ะก็จริงๆยื่นยื่นทนายจะยื่นฟ้องวันที่หนึ่งนี้ก็ก็เดี๋ยวเอ็มมี่ ขอคุยกับทนายก่อน
อืมจริงๆมีการติดต่อของน้องคนที่กล่าวถึงนี้มาหาเรามาขอโทษมาพูดคุยอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
เห็นบอกว่ารอบนี้ไม่รับคำขอโทษด้วย
อืมจริงๆจริงๆทางทนายเขาก็บอกว่า ทุกอย่างมันมีค่ามันมีราคานะพี่เอ็มมี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ ก็เอ็มมี่ก็ให้เป็นการตัดสินใจของทนายเลยเพราะว่าที่ทนายที่ที่เข้ามาดูแลให้เอ็มมี่ก็คือเขาเห็นมาตั้งแต่ต้น นะคะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเอ็มมี่ก็เลยมองว่าให้เป็นหน้าที่ของทนายถามว่ารักกันไหมทุกสิ่งทุกอย่างเอ็มมี่เป็นคนที่เอ็มมี่รักทุกคนอยู่แล้วอะเนาะและเอ็มมี่ก็มั่นใจด้วยว่าเอ็มมี่ก็น่ารักกับทุกๆคนด้วยเอ็มมี่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เอ็มมี่กำลังจะพูดไปมันจะทำให้เสียรูปคดีไหมหรือมันจะไปถึงตัวเขาไหมก็ขอไม่พูดแล้วดีกว่าแต่วันนี้เอ็มมี่กล้าพูดได้ว่าชีวิต ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงไม่เคยคิดจะฟ้องใครอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นพี่อยากเป็นน้องอยากร่วมงานกับทุกๆคนเอ็มมี่มีความรู้สึกว่ามัน happy แล้วตัวเอ็มมี่เองเป็นคน เป็นคนเวลาได้คุยกับใครแล้วเอ็มมี่รู้สึกว่าเอ็มมี่มีความสุขไม่ไม่อยากมีศัตรูอ่ะอืมถ้ามันจะยืดด้วยตัวของเขาเองมันก็ก็สุดแล้วแต่เขาแต่วันนี้เอ็มมี่มองว่าเอ็มมี่ก็ขอออกมาปกป้องตัวเองก็พอค่ะ
ยืด ถ้าเกิดว่าต่อจากนี้เขามีการติดต่อมาขอโทษหรือว่าโทรมาหาเอ้ยยกสายพี่เอ็มมี่
อืมขอให้เขาคุยกับทนายดีกว่า
อืมก็ก็คือตัวเรา
เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาเอ็มมี่รอ รอนะคะรออ้าแขนรอเลยแต่ว่ามันมันกลับหนักขึ้นก็เลยมองว่าก็ขอให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายขอให้เป็นหน้าที่ของทนายแล้ว
คือตอนนี้ก็คือไม่คุยเองแล้วไม่พร้อมเคลียร์
ไม่ขอไม่คุยเองแล้วค่ะแล้วก็แม้กระทั่งไปศาลตัวเอ็มมี่เองก็จะไม่ไปเองด้วย
ถ้าเจอกันในวงการก็ไม่ขอร่วมงานแล้วเนาะ
งานคืองานค่ะต้องแยกแยะสำหรับตัวเอ็มมี่ถามว่าร่วมงานกันได้ไหมเอ็มมี่ร่วมงานได้กับทุกคนงานคืองานแล้วก็งานคือเงิน
เออ
นะคะทำงานไปให้เสร็จส่วนจะอะไรยังไงข้างหลังบ้านก็แล้วแต่
อันนี้เราคิดไว้หรือยังคะว่าเราจะฟ้องเขาเท่าไหร่
หนูแล้วแต่ทนายหมดเลยค่ะเอ็มมี่ให้สิทธิ์ทุกอย่างเป็นเป็นเรื่องของทนาย